นักเรียนคิดว่าความงามคืออะไร ผู้หญิงงามสักคนหนึ่งต้องมีลักษณะยังไงบ้าง ลองช่วยกันคิดดูครับ สวัสดีครับ และนี่คือ อาร์ต ไฟว์ บทเรียนศิลปะออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับประติมากรรมชิ้นแรกๆของโลกเรานะครับ นักเรียนคงเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับ ในชื่อของ วีนัสเดอวิลดอฟนะครับ หรือ รูปปั้นวีนัสแห่งเมืองวิเลนดอฟนั่นเองนะครับ เป็นรูปปั้นหินปูนนะครับ ขนาดเพียง สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเป็นรูปปั้นที่เราเข้าใจกันนะครับว่าเป็นรูปปั้นรูปแรกๆของโลกเราครับ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมเธอจึงชื่อว่าวีนัส เพราะเธอน่าจะเกิดก่อนเทวีแห่งความงามของโรมัน ซึ่งจริงๆแล้วนักโบราณคดีตะวันตกมักให้ชื่อรูปปั้นหรือรูปแกะสลักต่างๆที่เป็นหญิงเปลือยว่าวีนัส และวีนัสยังเป็นความงามตามอุดมคติของแต่ละยุคแต่ละสมัย นั่นหมายความว่าวีนัสเดอวิเลนดอฟเป็นความงามในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองครับ ความงามในยุคก่อนประวัติศาสตร์มักมีความเป็น Mother Goddess เป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ในยุคต้นของศาสนาที่บูชาเทพเจ้าจากแหล่งน้ำ มีความอุดมสมบูรณ์ มีเครื่องเพศที่ชัดเจน มีหน้าอกที่ใหญ่โต ซึ่งมีลักษณะเป็นแม่พันธุ์ที่ดี สามารถมีลูกได้หลายคนเรื่อยๆ จึงเป็นที่เคารพของชุมชนในสมัยนั้นครับ วีนัสเดอวิเลนดอฟนะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ จนหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าเป็นประติมากรรมชิ้นแรกๆของโลกนะครับ ปัจจุบันนะครับนักโบราณคดีนะครับได้มีการค้นพบนะครับสำหรับ รูปปั้นนะครับที่เก่าแก่กว่านั้นนะครับ นั่นก็คือวีนัสเดอโฮเลเฟลครับ มีการเปิดเผย ยี่สิบเอ็ด มรดกโลกแห่งใหม่ ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งหนึ่งในนั้นมีถ้ำและศิลปะยุคน้ำแข็งในสวาเบียนจูราครับ มนุษย์สมัยใหม่ได้เดินทางมาถึงยุโรปเมื่อ สี่หมื่นสามพัน ปีที่แล้ว ระหว่างยุคน้ำแข็งช่วงสุดท้าย หนึ่งในพื้นที่ที่มนุษย์โบราณเลือกอาศัยอยู่ก็คือสวาเบียนจูรา ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเยอรมนี จากการขุดค้นทางโบราณคดีช่วงปี หนึ่งพั แปดร้อยหกสิบ ในจำนวนถ้ำทั้งหมด หก แห่ง ได้ค้นพบโบราณวัตถุที่มีอายุระหว่าง สี่หมื่นสามพัน ปี ถึง สามหมื่นสามพัน ปี ส่วนใหญ่เป็นรูปแกะสลักขนาดเล็ก จากกระดูกสัตว์ เครื่องดนตรี เครื่องประดับ รูปแกะสลักที่พบเป็นรูปครึ่งคนครึ่งสัตว์ และหนึ่งในนั้นเป็นรูปแกะสลักเพศหญิงที่ตั้งชื่อว่า วีนัสแห่งโฮเลเฟลส์ ซึ่งเป็นงานศิลปะที่เก่าแก่และสำคัญชิ้นหนึ่งของมนุษยชาติ ทำให้แหล่งโบราณคดีสวาเบียนจูราจึงมีความสำคัญในด้านเป็นที่ที่ค้นพบ รูปแกะสลักที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเป็นกุญแจไขไปสู่การกำเนิดของพัฒนาการด้านศิลปะของมนุษยชาติครับ
พอพูดถึงวีนัสแล้วนะครับ ก็อยากให้มารู้จักกับวีนัสในสมัยหลังๆบ้างนะครับ ชาวกรีกนะครับเรียกเทพเจ้าองค์นี้ว่าอโพรไดต์นะครับ ส่วนวีนัสนั้นนะครับเป็นชื่อเรียกของเทพเจ้าในยุคสมัยโรมันนั่นเองครับ และหนึ่งในงานศิลปะชิ้นเอกของโลกเรานะครับที่แสดงถึงความงามของวีนัสนะครับ นั่นก็คือวีนัสเดอมิโลนะครับหรืออโพรไดต์แห่งเกาะไมลอสนั่นเองครับ
วีนัสเดอมิโลหรืออโพไดต์แห่งเกาะไมลอส คือรูปสลักหินอ่อนสีขาวจากกรีกโบราณ พบที่ซากโบราณสถานบนเกาะไมลอสในทะเลอีเจียน ตัวงานมีลักษณะตามแบบกรีกในยุคคลาสสิก คือมีความเป็นมนุษย์ในอุดมคติ ไม่บ่งบอกวัย สงบนิ่ง สง่างาม วีนัสคนนี้เป็นสาวสวย ท่อนบนเปลือยเปล่า ท่อนล่างพันผ้า แต่จุดเด่นที่ทำให้เธอเป็นที่น่าจดจำก็คือแขนทั้งสองข้างที่หายไป อันที่จริง วีนัสคนนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่วีนัสจริงๆไหม เพราะมีความเป็นไปได้อยู่ ว่าจะเป็นเทพีแอมฟิไทต์ชายาโพไซดอนเจ้าแห่งสมุทร แต่ลักษณะการแต่งกายและท่าทาง ก็ดูจะโน้มเอียงไปทางวีนัสหรืออโพไดต์มากกว่าครับ
ส่วนภาพวาด The Birth of Venus นะครับ เป็นการถ่ายทอดความงามนะครับ โดยบอตติเชลีนะครับ ที่ถ่ายทอดวีนัสออกมาได้อย่างสวยงาม และท้าทายมากเลยครับ
ในยุคเรเนซองส์ตอนต้น ถ้าจะให้เลือกงานที่เป็น iconic ของยุคนี้ คำตอบของหลายๆ คนก็น่าจะหนีไม่พ้นรูปกำเนิดวีนัสหรือ The Birth of Venus ของบอตติเชลี วีนัสคนนี้ยืนอยู่บนเปลือกหอย สัญลักษณ์ของเพศหญิง มีนางไม้คอริสอยู่ข้างซ้าย อุ้มเทพเซเฟอร์แห่งลมตะวันตกที่กำลังเป่าลม พัดพาให้เข้าฝั่ง ที่มีโฮรา เทพีฤดูใบไม้ผลิกางผ้ารอห่มอยู่ รูปนี้เขียนขึ้นตามตำนานเทพปกรณัมของกรีก ดูเผินๆ ในเรื่องคอนเทนต์ก็ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษ แต่อย่าลืมนะครับว่าในยุคเรเนซองส์ถึงศาสนจักรจะไม่ได้มีอำนาจล้นฟ้าอย่างในยุคกลาง แต่ก็ยังมีอิทธิพลอยู่มาก งานชิ้นนี้นอกจากจะไม่ได้เล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ ยังพูดถึงเทพของศาสนาอื่น จัดว่าเป็นงานนอกรีตเลยแหละครับ
และนั่นนะครับก็คือความงามในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ที่ถ่ายทอดออกมานะครับ ผ่านเรื่องราวของวีนัสนะครับ ซึ่งความงามในสมัยก่อนนะครับ จะเป็นในเรื่องของแบบแผนรูปแบบนะครับ แบบนี้เรามองว่างามนะครับ ก็จะจดจำแบบนั้นนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ความงามเป็นเรื่องของปัจเจกนะครับ ซึ่งใครจะมองว่าแบบไหนงามก็เป็นสิทธินะครับของบุคคลนั้นๆนะครับ เราไม่ควรเอาความงามของแต่ละคนเนี่ยไปเปรียบเทียบกันนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนของครูทุกคนนะครับ มีความงามในแบบฉบับของตัวเองนะครับ แต่เราต้องรู้จักที่จะพัฒนานะครับ ทั้งงามในรูปแบบของงามใบหน้านะครับ งามความคิดความอ่าน งามบุคลิกภาพนะครับ ซึ่งความงามทั้งหมดนะครับ สามารถพัฒนาออกมานะครับ ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวันนี้ครับ กลับมาพบกับ ART ไฟว์ นะครับในสัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ